สราวณีนักศึกษาสาวที่เรียกร้องประชาธิปไตยในเหตุการณ์ 14 ตุลา ในนวนิยายรักอมตะคู่กรรม 2
ญี่ปุ่นเอารัดเอาเปรียบเรา เราเสียดุลการค้าปีหนึ่งไม่รู้กี่ร้อยล้านบาท มันเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่เขมือบทุกอย่างที่ขวางหน้า
ได้ยินสราพูดไหมคะ สรามีเรื่องสำคัญ อยากจะบอกอาจารย์
เร็วครับเรือมาแล้วพวกเรามาช่วยกันแล้ว
สรา สรารักอาจารย์
คู่กรรมภาค 2เขาก็เป็นคนที่น่ารัก แต่สิ่งหนึ่งที่ รู้สึกชื่นชมเขามากๆ ก็คือเรื่องฝีมือ จอยเป็นคนที่มีฝีมือมากๆ feedback ดี จอยเองเนี่ยพี่รู้สึกว่าจอยได้หลายรางวัลเลยแหละ จากภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ รู้สึกว่าจอยจะได้ตุ๊กตาทองด้วย แล้วก็มีได้รางวัลอื่น ๆด้วยแหละนะครับ เพราะว่าเขาเล่นได้ดีมาก